สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปช้อปปิ้งเหมือนเคยนะคะ วันนี้ก็ช้อปปิ้งมาด้วยกัน 2-3 อย่างด้วยกัน มีของตัวเองและของคุณแม่ด้วย ดูของเราก่อนละกัน ของเราก็จะเป็นอันนี้นะคะ Illamasqua ค่ะ เป็น primer แบบซิลิโคน ตอนแรกก็ดูไอ้นี่ไว้อะ Laura Mercier ที่เป็น primer foundation อะแต่พี่ก็บอกว่าตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้เป็นชื่อว่า Illamasqua Hydra Veil Hydra Veil ใช่ ราคาเต็มอยู่ที่ 1,590 บาท ซื้อที่ร้านชมพูรัตน์ที่เดอะวอล์คราชพฤกษ์ พี่ก็ขายอยู่ 1,250 บาท ปริมาณ 30 มิลนะคะ ดูด้านในกัน อันนี้ก็ใช้ลงก่อนที่เราจะทารองพื้นนั่นแหละ เพื่อทำให้รูขุมขนเรียบเนียน แล้วก็เกลี่ยรองพื้นได้ง่ายขึ้น ป้องกันหน้ามันด้วย ในแพ็กเกจก็จะมีช้อนพายมาให้1อันนะคะ แล้วก็ เปิดอย่างนี้ เนี่ยค่ะ เป็นเนื้อซิลิโคนใสๆ เหมือนคล้ายๆวุ้นนะคะ ก็ใช้ช้อนพายตักขึ้นมานะคะ ก็ก่อนลงรองพื้นเกลี่ยให้เนียนเรียบ อันนี้ยังไม่ได้ลองนะ เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี้เองนะคะ ราคาที่ข้างนอกขายอยู่ 1,250 บาท ราคาข้างกล่องจะอยู่ที่ 1,590 บาท 30 มิล เดี๋ยวต้องลองดู ตัวถัดไปอีกชิ้นหนึ่งที่เราซื้อมาก็คือตัวนี้ ลิปสติกของ MAC สี Candy Yum Yum ตัวนี้ซื้อมา 650 บาท ร้านชมพูรัตน์เหมือนเดิม สีช่วงนี้จะเข้ากับช่วงสงกรานต์ เป็นสีชมพู ชมพูฟูเซีย เป็นสียอดฮิตเหมือนกันนะ Candy Yum Yum ใครยังไม่มีไปลองดูได้ เดี๋ยวเราก็ว่าจะลองสักหน่อย วันนี้ใช้ลิปสติกของลำคลามนะคะ เป็นตัวที่ทาแล้วติดทน ที่เคยเอามารีวิวให้ดูนั่นแหละ 650 บาท ต่อไปจะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะ ของ Estee Lauder นะคะ ก็เป็นอันนี้จะเป็น night cream อันนี้จะเป็น day cream นะคะ ปริมาณ 50 มิลตัว day cream ตัวกลางวันเนี่ยจะราคาที่ 3,800 บาท อันนี้สำหรับคนที่แบบอยากซื้อให้คุณแม่นะ แนะนำ เป็นกระปุกสีออกม่วงอ่อน ก็เยอะปริมาณเยอะตั้ง 50 มิล เนี่ยค่ะ เนื้อครีมก็จะเข้มข้น นะคะ ตัวนี้เป็นกลางวันก็มี SPF 15 อันนี้บอกราคาเต็มก่อนนะ 3,800 บาท ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็น Night Cream Night Cream ราคาอยู่ที่ 4,200 บาท จะเป็นกระปุกสีชมพู มันเป็นสำหรับพวก ริ้วรอยอะค่ะ คนที่มีเริ่มมีอายุแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นครีมนุ่ม ตัวกลางคืนจะเป็นครีมที่ดูนุ่มกว่าตอนกลางวันนะคะ ตอนกลางวันจะดูแบบแน่นๆกว่า กลางคืนก็เหมือนว่าบำรุงซ่อมแซมในตอนกลางคืน ตัวนี้ราคาเต็มเท่าไหร่นะ 4,200 บาท สองตัวนี้ ที่ร้านชมพูรัตน์ลด 35% สองกระปุกนี้อยู่ที่ 5,200 บาท กระปุกละ 50 มิล สองกระปุก 100 มิล คุ้มไหมล่ะ คุ้มนะ สองกระปุก 5,200 กระปุกนี้ 3,800 กระปุกนี้ 4,200 ลด 35% เหลือ 5,200 อันนี้สำหรับใครที่ต้องการแบบจะให้คุณแม่ ไว้บำรุงผิวนะคะ เป็นของ Estee Lauder ก็ซื้อมาลองดู โอเคค่ะ คลิป ช้อปปิ้งก็มีเท่านี้แหละ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปหน้ามีอะไรอีก อย่าลืมติดตามชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ